เงินตราเป็นสื่อกลางที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนสินค้า และมาตรฐานในการชี้วัดมูลค่าในระบบเศรษฐกิจมาอย่างยาวนาน แต่เงินตราจะกลายเป็นเพียงกระดาษใบหนึ่งที่ไม่มีคุณค่า หากมีการพิมพ์ธนบัตรออกมาใช้อย่างไม่ระมัดระวัง
อืม คุณพ่อคะ ใครเป็นคนทำเงินออกมาให้เราใช้เหรอคะ
ธนบัตรที่เราใช้กันอยู่ หรือที่หนูเรียกว่าแบงค์หรือว่าเงินเนี่ยเขาจัดพิมพ์โดยธนาคารแห่งประเทศไทยไงล่ะลูก เอ๊ะทำไมหนูอยากรู้เรื่องนี้นักล่ะ
อ๋อ หนูอยากมีเงินเยอะๆค่ะ จะได้ซื้อขนมได้มากๆ ว่าแต่ทำไมประเทศไทยถึงไม่ทำแบงก์ออกมาเยอะๆล่ะคะ ใครอยากได้อะไรจะได้ซื้อได้
ธนาคารแห่งประเทศไทย มีหน้าที่ในการดูแลควบคุมปริมาณธนบัตรออกใช้ให้เพียงพอ และเหมาะสมกับความต้องการของระบบเศรษฐกิจ และควบคุมให้มีสินทรัพย์ที่เราเรียกว่า ทุนสำรองเงินตรา เป็นหลักประกันมูลค่าของเงินที่หมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนในการใช้เงิน
คุณพ่อครับ เงินเนี่ยคือหัวใจที่สำคัญที่สุดของระบบเศรษฐกิจเลยหรือเปล่าครับ
อืม เงินนะนะ ก็แค่ช่วยให้เศรษฐกิจเดินได้เท่านั้นแหละลูก เพราะระบบเศรษฐกิจเนี่ยครอบคลุมหลายด้าน และทุกด้านเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับพวกเราทั้งนั้น เพียงแต่พวกเราต่างหาก เราไม่รู้เลยว่าระบบเศรษฐกิจเนี่ยเข้ามาข้องเกี่ยวกับพวกเราได้ยังไง
แล้วเศรษฐกิจที่ดีมันเป็นยังไงล่ะครับ
อืม เศรษฐกิจที่ดีนี่นะ มันมองได้หลายมุมมองนะลูก
เศรษฐกิจที่ดีคืออะไร
ประชาชนมีการใช้จ่ายเพิ่มขึ้น มีการลงทุนเพิ่มขึ้น
ผมวิ่งรถเนี่ยตั้งได้สักเออวันหนึ่งพันหนึ่งหรือแปดร้อยอะไรพวกเนี้ยนะ
ลูกค้ามีเงินที่จะจ่ายค่าวินมอเตอร์ไซค์โดยไม่ต้องแบบต่ออะไรมากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วปัจจัยขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจดีคืออะไร
เออก็ข้าวของก็อยากให้มันถูกลงรายได้รายได้ก็ให้มันดีขึ้น
ก็อยากให้ของมันลงบ้างอย่างเงี้ย
ซื้อของมาในราคาย่อมเยาแล้วเรามาขายได้กำไรพออยู่พอกิน
คนทั่วไปมักจะมองเศรษฐกิจที่ดีในมุมมองของตนเอง เพราะแท้ที่จริงแล้ว เศรษฐกิจเป็นเรื่องใกล้ตัว ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายๆ อย่างไข่ไก่ขึ้นราคา ราคาเนื้อหมูพุ่งทะยาน หรือราคาน้ำมันสูงทะลุเพดาน ไปจนถึงเรื่องยากๆ อย่างอัตราดอกเบี้ยเงินฝากสูงขึ้น ตลาดหุ้นซบเซา นโยบายทางการเงินของประเทศ ล้วนส่งผลกระทบต่อชีวิต และความเป็นอยู่ของเราทั้งสิ้น ดังนั้น ในมุมมองของธนาคารแห่งประเทศไทย ในฐานะของผู้ร่วมกำกับดูแลระบบเศรษฐกิจ คำว่า เศรษฐกิจดี จะต้องดีทั้งระบบ
คุณพ่อคะ ถ้าเรามีเงินเยอะแบบเยอะที่สุดเนี่ย เราจะเป็นคนรวยที่สุดในโลกหรือเปล่าคะ
อืมเงินเยอะเนี่ยมันไม่ใช่ทุกอย่างนะลูก ถ้าค่าเงินมันด้อยลงนะ ก็เท่ากับว่าหนูมีแบงค์แบงค์มันก็เปรียบเหมือนกระดาษ หรือหนูมีเงินเยอะๆแต่ในระบบเศรษฐกิจ มันไม่มีสินค้าให้ซื้อเนี่ยหนูก็ทำอะไรไม่ได้ ก็อย่างที่พ่อบอกหนูไง ระบบเศรษฐกิจเนี่ย มันต้องเกี่ยวข้องกับหลายส่วน มันจะต้องมีเจ้าหน้าที่คอยมาจัดการดูแลให้เศรษฐกิจเนี่ยมันเจริญเติบโตไปอย่างยั่งยืนนะลูก
เพราะในระบบเศรษฐกิจ มีผู้เล่นอยู่หลายฝ่าย และทุกฝ่าย ล้วนแต่ต้องการผลประโยชน์สูงสุด ดังนั้น บทบาทหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยในระบบเศรษฐกิจ จึงไม่ใช่การเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่ง แต่ต้องคำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดของประเทศ ผ่านการดำเนินการภายใต้กรอบอัตราดอกเบี้ยและอัตราเงินเฟ้อที่เหมาะสม เพื่อรักษาเสถียรภาพด้านราคา รักษาอำนาจซื้อ และมูลค่าเงินออมของภาคครัวเรือน
ดูเป็นงานใหญ่จังเลยนะครับพ่อ แค่เรื่องเงินอย่างเดียวก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้วอะไหนจะต้องมาคอยดูแลระบบเศรษฐกิจอีก
อืม ใช่แล้วลูก แล้วต้องคอยดูแลให้พวกเราเนี่ยอยู่ดีมีสุขด้วยนะยกตัวอย่างนะระบบเศรษฐกิจเนี่ยคือห้องเรียน แล้วในห้องเรียนเนี่ยก็จะมีนักเรียนอยู่หลากหลายทั้งเรียนดีเรียนไม่ดีหัวดีหัวไม่ดีก็มีพวกเกเรเนี่ย ทีนี้แบงก์ชาติเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นคุณครู คุณครูก็จะคอยมีหน้าที่กำกับดูแลนักเรียนอบรมสั่งสอนให้นักเรียนอยู่ในระเบียบวินัยทุกคนนะลูก
แล้วคุณครูของหนูดุหรือเปล่าคะ
อืม บางครั้งก็ต้องมีดุบ้างนะเพราะบางทีเศรษฐกิจที่ไม่ดีหรือมีแนวโน้มว่าจะไม่ดีเนี่ยคุณครูก็ต้องลงมาจัดการบริหารจัดการให้เศรษฐกิจเนี่ย ทำให้อยู่ในภาวะที่สมดุลที่สุดไงลูก
ธนาคารแห่งประเทศไทยมีหน้าที่ในการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจเพื่อให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างยั่งยืน โดยทำหน้าที่เฝ้าระวัง สังเกตการความเปลี่ยนแปลงของปัจจัยขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจต่างๆ เช่นอัตราการว่างงาน ดุลการชำระเงิน ระดับหนี้ต่างประเทศ อัตราแลกเปลี่ยน และอัตราเงินเฟ้อ และส่งสัญญาณเตือนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เมื่อพบความผิดปกติเพื่อป้องกันไม่ให้ระบบเศรษฐกิจในภาพรวมเกิดความเสียหายโดยการกำหนดทิศทางของนโยบายการเงิน ดำเนินการผ่านคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง. ซึ่งประกอบด้วยคณะกรรมการทั้งหมดเจ็ดท่าน คือ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นประธาน รองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยสองท่าน และผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกสี่ท่าน ที่มีหน้าที่ในการติดตามภาวะเศรษฐกิจในประเทศและต่างประเทศอย่างใกล้ชิด เพื่อการดำเนินนโยบายของไทยอย่างถูกต้อง การดำเนินการของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจที่ดีจะส่งผลให้เกิดการเติบโตที่มั่นคง มีการจ้างงานระยะยาว ประชาชนมีงานทำ มีการกระจายรายได้ที่เป็นธรรมเพื่อให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดีเป็นผลประโยชน์ร่วมกันของประชาชนทั้งประเทศ
อืมคุณครูของหนูเนี่ยมีหน้าที่เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยว่าแต่คุณพ่อคะแบงก์ชาติกับธนาคารที่คุณพ่อเคยพาหนูไปฝากเงินเนี่ยค่ะเหมือนกันหรือเปล่าคะและถ้าหนูเอาเงินเนี่ยไปฝากไว้ที่แบงก์ชาติหนูจะได้ของขวัญมากกว่าเดิมใช่ไหมคะ
อี งกเหมือนกันนะเราเนี่ย <laughs> เออนี่ประชาชนอย่างเราเนี่ยนะ ธนาคารพาณิชย์เนี่ย จะเป็นนายธนาคารดูแลธุรกรรมการเงินให้กับพวกเรา แล้วก็แบงก์ชาติเนี่ยก็จะเป็นนายธนาคารใหญ่ คอยดูแลธุรกรรมการเงินให้กับธนาคารพาณิชย์อีกทีนะลูก
อืมเอ๊ะคุณพ่อครับแล้วนายธนาคารเนี่ยครับสำคัญยังไงอะครับ
นายธนาคารน่ะเหรอเขาก็มีหน้าที่คอยดูแลกำกับเรื่องธุรกรรมการเงินให้กับลูกค้าดูแลระบบการเงินทั้งประเทศอ่าอย่างเช่นในระบบการเงินของประเทศไทยเนี่ย แบงก์ชาติเนี่ย ก็จะเป็นนายธนาคารใหญ่ คอยดูแลธนาคารพาณิชย์ที่พวกเราเอาเงินไปฝากด้วยนะลูก
ธนาคารพาณิชย์ เป็นนายธนาคารให้แก่ภาคธุรกิจและภาคครัวเรือน ส่วนธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นนายธนาคารของรัฐบาล เป็นตัวแทนในการซื้อขายพันธบัตรรัฐบาล รวมถึงเป็นนายธนาคารให้แก่สถาบันการเงินเพื่อดูแลธนาคารพาณิชย์ ให้มีทุนสำรองต่อสินทรัพย์เสี่ยง ที่อยู่ในระดับที่สูงพอที่จะคุ้มครองความเสี่ยงในการปล่อยกู้ของตน โดยไม่ส่งผลกระทบต่อลูกค้าเงินฝาก และดูแลระบบการโอนเงินและหักบัญชีระหว่างธนาคาร และให้กู้แก่ธนาคารพาณิชย์เมื่อเกิดการขาดสภาพคล่อง และอีกหนึ่งบทบาทสำคัญ ธนาคารแห่งประเทศไทย ยังได้จัดให้มีศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน เพื่อให้ความรู้คำปรึกษา และดูแลเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับบริการทางการเงินอีกด้วย
หืมงานเยอะจังเลยนะคะคุณแบงค์ชาติเนี่ย
แล้วที่ประเทศไทยเนี่ยต้องค้าขายกับต่างประเทศเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับแบงก์ชาติยังไงอะครับ
อ่านี่นี่นี่พ่อกำลังจะบอกอยู่นี่ไง และก็หน้าที่สำคัญอีกอย่างนะเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน
ธนาคารแห่งประเทศไทย ดำเนินนโยบายอัตราแลกเปลี่ยน ที่สามารถเคลื่อนไหวยืดหยุ่นได้เพื่อให้ค่าเงินบาทเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปตามภาวะตลาดสะท้อนความต้องการที่แท้จริงของเงินบาท เทียบกับเงินตราต่างประเทศ ในยามที่เศรษฐกิจซบเซา การใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลาย จะทำให้ อัตราดอกเบี้ยเงินฝากและเงินกู้ยืมปรับตัวลดลง การจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น ทำให้ความต้องการสินค้าเพิ่มสูงขึ้น และราคาสินทรัพย์ปรับตัวสูงขึ้น และก่อให้เกิดการเติบโตของเศรษฐกิจในที่สุด ในทางกลับกัน หากเศรษฐกิจอยู่ในช่วงร้อนแรง ธนาคารแห่งประเทศไทย จะดำเนินนโยบายการเงินที่เข้มงวด เพื่อให้ประชาชนชะลอการจับจ่าย เพื่อชะลอการเติบโตของระบบเศรษฐกิจ
หน้าที่ทั้งหมดเนี่ย หนูคงจะมองไม่เห็น
คุณพ่อครับ งานของแบงค์ชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ท้าทายมากเลยนะครับพ่อ ผมชักเริ่มสนใจขึ้นมาแล้วสิ ผมว่านะถ้าผมเรียนจบอ่ะผมจะมาสมัครงานที่นี่แหละ ผมอ่ะอยากเป็นหนึ่งในกำลังอ่ะที่จะช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศเราอ่ะเติบโตไปอย่างมั่นคงครับ
หนูด้วยค่ะ
อ่าดีเลยลูก
ขอให้โตกันเถอะ
เออไป
เศรษฐกิจที่ดีสำหรับแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันไปตามวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน แต่สำหรับเราธนาคารแห่งประเทศไทย ในฐานะผู้กำหนดนโยบาย พันธกิจในการดูแลระบบเศรษฐกิจของเรา มุ่งหวังที่จะเห็นคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนทุกคน เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืนของไทย